สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์แห่งอนาคตที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงเรือรุ่นพิเศษที่กำลังเป็นกระแสในปี 2026 นั่นก็คือ Shanghainese Boat 2026 เรือยนต์สัญชาติจีนที่ออกแบบมาอย่างหรูหราและล้ำสมัยจนกลายเป็นหนึ่งในเรือที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ Shanghainese Boat 2026 ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกจากทีมวิศวกรและดีไซเนอร์แห่งมหานครเซี่ยงไฮ้ที่ตั้งใจสร้างเรือลำนี้ขึ้นเพื่อสะท้อนแนวคิดแห่งอนาคต การออกแบบตัวเรือภายนอกใช้โครงสร้างแบบ modular ทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานสูง ผิวภายนอกเคลือบด้วยสารกันรังสี UV และระบบเคลือบผิวแบบนาโนที่ช่วยให้เรือลื่นไหลในน้ำและลดแรงเสียดทานได้อย่างดีเยี่ยม รูปทรงของเรือถูกออกแบบให้มีความโค้งเว้าแบบอากาศพลศาสตร์ ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วและมั่นคงแม้ในคลื่นแรง ในส่วนของขุมพลัง Shanghainese Boat 2026 ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดรุ่นใหม่ที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลประสิทธิภาพสูงกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ เพื่อให้กำลังขับเคลื่อนที่ต่อเนื่องและลดการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 85 นอต ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเรือขนาดกลาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบรักษาเสถียรภาพกลางคลื่นถูกติดตั้งมาให้ในตัว ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมเรือได้อย่างง่ายดายแม้ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ภายในห้องโดยสารของ Shanghainese Boat 2026 มีการตกแต่งอย่างหรูหราด้วยวัสดุพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้ระบบไฟเลดรอบห้องที่สามารถปรับเฉดสีได้ตามอารมณ์ และจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ที่ทำงานร่วมกับระบบ AI ช่วยผู้ขับในการนำทางวิเคราะห์เส้นทางและตรวจสอบสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ ระบบเสียงรอบทิศทางระดับสตูดิโอถูกติดตั้งไว้ทั่วห้องโดยสารเพื่อสร้างประสบการณ์การเดินทางที่เต็มไปด้วยความสบายและความหรูหรา ฟังก์ชันการเชื่อมต่อของเรือลำนี้ก็ไม่ธรรมดา ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้แบบไร้สาย มีระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่ช่วยให้สามารถสั่งการเปิดเครื่องยนต์ เปิดไฟหรือปรับสภาพอากาศภายในได้จากระยะไกล ระบบ AI Assistant ยังสามารถตอบสนองคำสั่งเสียงได้อย่างแม่นยำทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน ทำให้การใช้งานสะดวกสบายอย่างแท้จริง นอกจากนี้ Shanghainese Boat 2026 ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยขั้นสูง ด้วยระบบเรดาร์ตรวจจับวัตถุระบบหลีกเลี่ยงการชนอัตโนมัติกล้องรอบทิศทาง 360 องศา และระบบช่วยนำทางผ่านดาวเทียมรุ่นล่าสุดที่สามารถคำนวณระยะทางและเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดได้ทันที มีระบบเตือนเมื่อตรวจจับคลื่นแรงหรือกระแสน้ำที่ผิดปกติ ซึ่งช่วยให้ผู้ขับมีเวลาตัดสินใจได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมเรือรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรต่อธรรมชาติสูงสุด ระบบขับเคลื่อนไฮบริดช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า 40%เมื่อเทียบกับเรือยนต์ทั่วไป และมีโหมดการเดินทางด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 60 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางในเขตท่องเที่ยวหรือพื้นที่อนุรักษ์ทางทะเล Shanghainese Boat 2026 ยังมีเทคโนโลยี smart hull หรือระบบตัวเรืออัจฉริยะที่สามารถปรับความยืดหยุ่นและแรงลอยตัวอัตโนมัติตามสภาพน้ำ ช่วยให้การลอยตัวและความสมดุลของเรือมีความมั่นคงสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ในการควบคุมอุณหภูมิของพื้นเรือและห้องโดยสาร ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางหรือใช้เรือในการพักผ่อน Shanghainese Boat 2026 ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความเร็วความหรูหราหรือเทคโนโลยีล้ำยุคพื้นที่พักผ่อนภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 10 คนมีห้องนอนขนาดเล็กห้องครัวมินิและห้องน้ำพร้อมระบบกรองน้ำแบบรีไซเคิลในตัว เหมาะกับทั้งการเดินทางระยะสั้นและการพักผ่อนแบบครอบครัว ในด้านราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับพรีเมียมสมกับเทคโนโลยีและคุณภาพ โดยเปิดตัวในตลาดเอเชียก่อนเป็นแห่งแรก และคาดว่าจะมีรุ่นพิเศษส่งออกไปยุโรปและตะวันออกกลางภายในปลายปี 2026 โดยรวมแล้ว Shanghainese Boat 2026 ถือเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมทางทะเลที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัย ความปลอดภัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างลงตัว เรือรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นยานพาหนะ แต่ยังเป็นประสบการณ์แห่งอนาคตที่เปลี่ยนมุมมองของการเดินทางทางน้ำไปอย่างสิ้นเชิง หากคุณชื่นชอบคลิปรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ เรือยนต์หรือยานพาหนะอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ